สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านต้นหนึ่ง ซึ่งจริงๆต้นเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีในชื่อของกาเล็ดกาเหว้าหรือว่านกาเหว้านะคะ พบได้ตาม ป่าดิบชื้นดิบแล้งทั่วไปนะคะ น่าจะมีในทุกๆภาคของประเทศไทย เพราะว่าเดินป่าก็จะเจอบ่อยในแถบโซนเดียวกับ พวกที่ลุ่มน้ำคือเดินป่าป่าดงดิบ เนี่ย ถ้าเป็นที่ลุ่มน้ำต่ำๆเราก็จะเจอกีบแรด ว่านค้างคาวดำว่านเนรภูสีผักกูดช้าง มหาสดำมหาแสดงต่างๆ หรือพญาจงอาง หรือแก้วหน้าม้าอะไรต่างๆอะค่ะ ต้นนี้ก็จะอยู่โซนๆนั้นก็เป็นพืชวงคล้าชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าในหนังสือเล่มนี้ร้อยแปด ว่านมหัศจรรย์เล่มสามจะเรียกต้นนี้ว่าว่านหางเสือ หรือว่านลายนะคะ ลักษณะเป็นต้นไม้เจริญใบขึ้นเป็นกอใบหนาแข็งใบสีเขียวมีลายดำตลอดใบเหมือนลายเสือ ต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟุต จริงๆเราก็ไม่พบไซส์ขนาดนั้นเนาะมันคงอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ของป่าเป็นไม้ที่ทนทานต่อดินฟ้าอากาศมากก็คือทนจริงๆต้นนี้ไม่ต้องดูแลอะไรเลย ใบโตประมาณสองนิ้วปลายใบแหลมออกดอกเป็นช่อสีขาวลักษณะคล้ายดอกราตรีแทงขึ้นตรงกลางกอมีผลกลมโตเท่าเมล็ดข้าวโพด ผลสุกสีแดงเป็นช่ออันนี้ยังไม่เคยเห็นดอกเห็นผลเขาเหมือนกัน คุณประโยชน์น่าสนใจค่ะที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยคือคุณประโยชน์ ในตำราเล่มนี้ระบุว่าจะปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามดีถ้าจะใช้ป้องกันผีพายที่คนอื่นปล่อยมามิให้ทำอันตรายแก่ตนหรือถูกคุณถูกคุณก็คือถูกคุณไสย ให้นำหัวว่านมาภาวนาด้วยคาถาอุปคุต ตักโตมหาเทโลมหาเกลังยังยังชาติตังละวะหุกุละวะ ภาลกานังว่านนี้สามารถป้องกันได้ คือถือว่าน่าสนใจมาก ปกติเราก็จะได้ยินแต่คำว่าเลี้ยงผีเลี้ยงผีแต่ว่าเราก็ยัง เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำว่า ผีพายที่คนอื่นปล่อยมาแสดงว่าผีที่เลี้ยงเป็นผีพาย ทีนี้ก็มาดูกันว่าคำว่าผีพายสักหน่อยนึงนะคะว่า ในความหมายมีอะไรมั่งโอ้โหพอค้นมันเยอะมากเลยเนาะเราเอาจากวิกิละกันอันนี้ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับผีพายก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพราะเราก็ยังไม่ได้ถึงกับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผีเพียงแต่ก็ชอบเรื่องลี้ลับเหมือนคนอื่นๆแล้วแหละ ผีพายส่วนใหญ่มีถิ่นที่อยู่ในน้ำมากกว่าบนบกเชื่อกันว่าเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กสุด ตามลำดับของดวงจิตวิญญาณที่สามารถปรากฏให้รับรู้ได้คือพายภูตผีปีศาจโอ้เขาเรียงลำดับแบบนี้เนาะพายนี่คือเล็กสุดภูตลองใหญ่ลองลงมาผีใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ปีศาจใหญ่สุดเอ้าเรานึกว่ามันเป็นคำเดียวกัน ส่วนใหญ่มักมีที่มาจากการหมักหมมของซากพืชหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ดวงจิตวิญญาณนี้มักแสดงตนเป็นมีลักษณะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวเป็นดวงไฟเรืองแสง มักปรากฏตัวตอนเวลาหกโมงเช้า เที่ยงวัน หกโมงเย็น และเที่ยงคืน มักอยู่ในคลองหรือแม่น้ำที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด อันเนี้ยเคยได้ยิน เมื่อจับเหยื่อได้จะเอาร่างเหยื่อที่ไร้วิญญาณเป็นร่างของตน เนี่ยจริงๆอ่ะเรากลัวมากเลยเวลาลงน้ำเพราะเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนาะเส้นผมผีพายที่แบบพันขาแล้วก็ดึงลงไปในน้ำอะไรเงี้ยน่ากลัว ผีพายส่วนมากมักปรากฏเป็นผู้หญิงนางไม้บางทีก็จัดเข้าเป็นพวกผีพรายได้เช่นกันเช่นพรายตะเคียนพรายตานีเป็นต้นหรือแม้แต่ผีทะเลหรือผีน้ำ ก็จัดเป็นพรายด้วยเช่นกันเช่นพรายทะเลพรายน้ำแต่ว่าพรายน้ำที่เป็นฟองผุดๆขึ้นมาจากน้ำเป็นคนละอย่างกัน นอกจากนี้ในเรื่องขุนช้างขุนแผนยังปรากฏผีพรายด้วยคือโหงพรายแต่ในเรื่องขุนช้างขุนแผนน่ะคาดว่าน่าจะเป็นผีผู้ชายมากกว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ แต่ว่าเราว่า มีคนเชื่อเรื่องราวแบบนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆนะคะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยากบางอย่างก็ตามองไม่เห็นแต่ว่า โอ้ เรื่องผีมันอยู่ไม่ใช่มีแค่คนไทยนะ ทุกๆประเทศเขาก็เชื่อว่าผีแต่ว่าแต่ละประเทศก็ผีหรือตำนานอะไรก็แตกต่างกันไปเนาะ ก็เอาเป็นว่าผีพรายก็ถือเป็นผีชนิดหนึ่งแต่ในคำอธิบายของเขาไม่ได้พูดถึงว่า เป็นผีที่เลี้ยงส่วนใหญ่เป็นผีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วคอยสิงร่างที่ไร้วิญญาณหรือสิงศพ หรือว่ากิน ศพเป็นปะเป็นอาหารเนาะอันนี้แม้กระทั่งในสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ยังบรรยายถึงเรื่องผีพายเอาไว้เลยอะแสดงว่ามันเป็นที่ยอมรับที่เป็นสากลพอสมควรเนาะเขาบอกว่าผีพายมีหลายชนิดแต่มีลักษณะที่สำคัญสองประการคือเป็นผีผู้หญิงหรือเป็นผีที่มีแสงพราวพรายอยู่ในน้ำนี่แหละมันคงเป็นที่นาของที่มาของชื่อเนาะผีพายที่เป็นผู้หญิงชนิดหนึ่งคือนางไม้ที่สิงอยู่ที่ต้นกล้วยตานีเรียกว่านางพายตานีผีผู้หญิงที่ตายทั้งกลมคือตายพร้อมกับลูกที่ยังอยู่ในท้องก็เป็นผีพายตายทั้งกลมอีกชนิดหนึ่งเป็นผีที่มาคอยกระซิบบอกให้ผู้เลี้ยงผีพายทราบเหตุการณ์ต่างๆก็เรียกว่าพายกระซิบคือเรื่องพายกระซิบเนี่ยเราจะได้ยินกันบ่อยเนาะคือพวกครูอาจารย์ที่มีคาถาอาคมต่างๆจะเลี้ยงผีพายเอาไว้กระซิบเวลาที่มีเหตุ หรือว่าเวลาที่ต้องการจะแบบ ดู ดูดวงใครพยากรณ์ใครบางคนเขาก็ใช้วิธีพายกระซิบ ส่วนที่เป็นผีน้ำจะเป็นแสงเรืองๆเห็นได้ในเวลากลางคืนตามจินตนาการของคนโบราณผีพายในน้ำก็เป็นผีผู้หญิงที่มีผมยาวสลวยพิ้วไปกับสายน้ำผีพายน้ำมักจะทำอันตรายคนที่ลงน้ำทำให้จมน้ำตาย แต่เขาก็ อธิบายเพิ่มว่าที่จริงผู้ที่ว่ายน้ำนานๆอาจเป็นตะคริวอย่างหนักทำให้กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เจ็บปวดจนไม่สามารถว่ายน้ำหรือช่วยตัวเองให้ขึ้นมาเหนือน้ำได้จึงจมน้ำตาย คือเรื่องแบบนี้จะอธิบายไงก็อธิบายไปเถอะ แต่ตำนานเล่าขานหรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับผีพายดึงคนลงไปในน้ำเนี่ยมัน มันมีมานานละ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะมันเป็นได้ทั้งสองอย่างแหละ เป็นสิ่งที่อธิบายได้คือตะคริว หรือเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ก็ไม่มีใครรู้หรอก แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีการซื้อขายผีพายอยู่ใน แพลตฟอร์มชื่อดัง ระดับประเทศด้วย เข้าไป search ดูกันเองเนาะบ้าบอมากเลย นั่นแสดงว่าพวกเนี้ยเขาหวังเล่นผีเล่น หวังขายคนที่ชอบเล่นเรื่องราวอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไว้อะค่ะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อคนที่เชื่อหรือคนที่เล่นเขาก็ยังมีไสดำทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ ก็แล้วแต่เราอันนี้ ตาม เว็บไซต์ตาม Shopee Lazada น่าจะมีขายทั่วไปนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ในชื่อของกาเล็ดกาเหว้า ถ้าใครคิดว่าเออปลูกไว้ก็ไม่ไม่เสียหลายอะไรเพราะว่าสามารถใช้ ป้องกันผีพายได้ก็ อาจจะเป็นประโยชน์ กับเราก็ได้เนาะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆถ้าใครไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นเรื่องเราสนุกๆไปละกันวรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของ ว่านหางเสือหรือว่านลาย ว่านมงคล ไล่ผีพายแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ